แม่งและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ผมไปเตะปลั๊กหลุดเย็ดเป็ด
เช็คได้
สวัสดีครับผม ยามเย็นครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์ช่างโจครับ เดี๋ยวเราจะไปจูนกัน โอ้ผมรับทำรถเหมือนกันนะ นี่ช่างผม ช่าง
สวัสดีครับ
วันนี้เอารถอะไรไปจูนอะ
เวฟร้อยยี่ห้าครับ
ตัวนี้เดิมๆเนี่ยกี่ม้า
เดิมๆมีเดิมๆโรงงานเลยเก้าม้า
เก้าม้าแล้ววันนี้อยากจะได้กี่ม้า
เก้าเก้า ขอที่ยี่สิบก็พอ
ม้าดูดอะ ขอได้ยี่สิบตัวเดี๋ยวสภาพรถครับ สภาพนี้คือ ตำรวจจับไหม
ไม่เหลือ
อันนี้เราแต่งแว้นไหมเนี่ยไม่แว้นใช่ไหม
ก็ต่อไปอนาคตมันจะไม่แว้น
นะนะเขาจะไม่แว้นแต่ตอนนี้ยังทะลึ่งแว้นอยู่ใช่ไหม
ใช่
คันนี้นี่ทำอะไรไปบ้าง
ก็มีลูก ห้าเจ็ด
ทำอะไรบ้าง ลูกอะไรนะ
ลูกห้าสิบเจ็ดมิล
ลูกห้าเจ็ด บอกบอกสูตรข้างในเลยได้ปะ ข้างในเนี่ย
ก็ ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันจะมีอะไรก็ลูก แคม วาล์วแค่นั้นอะ
บอกแบบ หลังวงหลังวาวหน้าวาวกำลังอัดได้ไหม
ไอ้เดี๋ยวนี้มันเหมือนกันหมดแล้ว
อันนี้คือชุดคิดชุดคิดมาหรือว่าไง
ชุดอ่าเราไปสั่งฝาสำเร็จมาแล้วเรามาเซตเอง
อืม สั่งฝาสำเร็จคือฝาแท้ฝาปลอม
ฝาก็ทำวาล์วมาแล้ว
แท้ไหม
แท้
ต้องแท้ใช่ไหมแล้วถ้าฝาคิดชุดคิดปลอมมาเป็นไงอาการเป็นไง
แท้ ก็ คุณภาพฝาไม่ค่อยดี
อะไรนะ
คุณภาพฝาไม่ค่อยดี
อ๋อก็คือคันนี้ ก็สเตอร์ก็ไล่ไม่ได้ได้วุ่นวายมาก
ไม่ได้วุ่นวายมาก
วันนี้คือหวังยี่สิบตัวใช่ป่ะ
วางแค่ยี่สิบ
เดี๋ยววันนี้เราจะไป dyno กันครับเดี๋ยวให้น้องกล้องจูนให้ครับ เดี๋ยวดูว่าไอ้รถแบบเนี้ย มันจะ มันจะได้ยี่สิบม้าเลยเปล่าวะเนี่ยอันนี้คือจะขี่ไปไหนทำคิดทริปขี่ไปไหน
ขี่ไปจันก่อนเบาๆ
คันเนี้ยนะ
อ่า
คันเนี้ยนะขี่ไปจัน ขี่ไปกับพวกใครวะขี่ไปกับรถอะไร
อ่าอยู่ในฝูงสามร้อยห้าสิบ
นี่ไงเดี๋ยวถ้าพังเขาไม่รอนะเว้ย ไปครับเดี๋ยวเราไป dyno กันครับ
ยามเย็น
คร่าวๆครับเราก็เย็นแล้วแหละก็ทำมอไซค์ครับ เป็นงานอดิเรกครับ ก็คันนี้เดี๋ยวจะ ส่งไว้ยี่สิบม้าครับแต่ไม่รู้ว่าจะจะได้ไหมนะ ก็เป็นลูกแค่ห้าเจ็ดนะครับขี่ขี่ใช้งานนะครับไม่ได้แว้นนะครับทำไว้ใช้งาน ก็กำลังจะไปขึ้น dyno ครับที่น้องก้องครับไปดูกันครับว่า dyno น้องก้องเป็นยังไงครับไปครับเราก็มาถึงแล้วครับนี่ครับตู้คอนเทนเนอร์ครับที่จูนเรา เราลดลงเรียบร้อยนี่ ดูสภาพที่จูนไอ้เหี้ยคนอยู่เต็มเลย ว้า มันจูนได้เพราะมันเป็นเจ้าของ ตัวจูนผม นี่นะใส่ชุดมามาจูนเลย แถวนี้เขาไม่ด่า
ไม่ด่าไม่ด่า
ดูดิเพราะอะไร เพราะอะไร
พวกผมทั้งนั้นเลย
เพราะมันเป็นเจ้าของ ครับ
ครับ
คันนี้เขาอยากได้สักยี่สิบม้าทำได้ปะ ช่างผมอยากได้ยี่สิบม้า
เอา เอายัดใต้เบาะได้อยู่
เฮ้ยเอาดีดิ ได้ไหม ไม่ได้ไม่กลับนะผมบอกก่อนนะ
ลองดู
นี่ครับนี่ครับ dyno ครับ นี่เดี๋ยวเราขึ้น dyno อันนี้กำลังทำอะไรอ่ะ จูนบ้านเนี้ย
จูนแท่นอยู่
ฮะ
จูนแท่นอยู่
จูนแท่นอยู่ อันนี้นั่งกล้องทำอะไรบ้างเนี่ย จูนทุกอย่างเลยปะ
จูนเฉพาะ Honda ครับ
ยามาฮ่าไหมฮะไม่จูนให้หน่อยเหรอ
ยามาฮ่าได้พวกแค่ว่า อาร์ สาม อาร์ หก เอ็ม ที ศูนย์ เก้า นี้รถใหญ่ๆ
เหรอ รถแบบที่ผมจะเอามาให้ก็ทำไม่ได้ไม่ทำไม่ทำใช่ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยวเรามาดูกันครับเดี๋ยวรอขึ้น dyno ก่อน โชว์โชว์เป็นไง feel เป็นไง
แข็งกระด้าง
โอ้ยสัตว์โชคนี่เป็นไงมึงติดติ๊กเกอร์ปะเนี่ยโชคแท้ปะเนี่ย
แท้แท้
มันเป็นไง
ก็หนึบ
เนี่ย
ความเร็วสูงหนึบอยู่
แล้วถ้าขี่ธรรมดาเลยอะ
กระด้าง
กระด้างก็คือ
กระโดดทั้งคันนะ
มันโอ้ยเฮียมึงก็พูดไปนะจอ เดี๋ยวมาดู เอฟ กันก่อนครับ
ค่อนข้างจะแคบมาก
ว่า เอฟ เท่าไหร่ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งแล้วครับ ยังขันน็อตใส่ปลั๊กกันอยู่เลย ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว รันแรกครับ
ยังยัง
test เดิมๆก่อน test เดิมๆก่อน
เครื่องก่อนเครื่อง รอก่อนพี่
ชิบหายแล้วครับ run แรกแม่งเสือกวิ่งยี่สิบตัวแล้วตอนนี้ ไม่ต้องจูนแล้วมั้งช่าง
ยี่สิบเอ็ดแล้วนะ
ให้ดูให้ดู
ยี่สิบเอ็ดเก้าแล้ว
นี่ เราอย่าไปวัดแรงอะไรนะอย่าไปวัดความรู้สึกใช่ไหม เราต้องมาขึ้น dyno dyno ที่ไหนที่ไหนดีๆในพัทยา
กล้องออโตโมทีฟครับ
เฮ้ย อะไรวะกล้องมอโต้ตัวถีบอะไรวะ เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนจูนเสร็จจะเหลือแค่สิบแปดหรือว่า จะวิ่งยี่สิบกว่าแต่ตอนนี้ ช่างเครื่องบอกว่าพอใจพอใจแล้วยี่สิบตัว เดี๋ยวเรามาดูน้องเขาจูนหน่อยครับดูแล้วเนี่ย เอ เอฟ เนี่ยไปได้อีกไหมรถไปได้อีกไหม
รถไปได้อีกติดหนาอยู่
เฮ้ยติดอะไรนะ
ติดหนาติดหนา
ติดหนาอยู่ใช่ไหมติดหนาอยู่ครับติดหนาคืออะไรอ่ะ
น้ำมันหนาไปครับ
น้ำมันหนาไปต้องประมาณสักเท่าไหร่
สักประมาณ สิบสองปลายปลาย
สักสิบสามได้ไหม
สิบสามก็สิบสองปลายปลายดีกว่า
สิบสามไฟหนาๆได้ไหม
ก็ได้อยู่
ขาดไหม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เดี๋ยวให้น้องเขาจูนก่อน
มันจะแงดแงดหน่อย
อะไรนะ
มันจะแวดแวดหน่อย
รู้มากชิบหายทำเขาไม่เป็นหรอกผมอะ
ครับ
เราจะจบกี่รันดีวันนี้ ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนละ
เอ่อต้องรอดูก่อนรันแรกก่อนว่า
รันแรกคิดว่าเพิ่มไหมดีขึ้นไหม
ต้องลองดูอ่ะ
คิดว่าจะกี่รัน
คิดว่า ปกติก็มีรันจูนก็ประมาณสิบรันอยู่อ่ะทั่วไป
สิบรันนะฮะพังน่าจะรันพังรันที่ห้าใช่ไหม ครั้งนี้คิดว่าได้กี่ตัว
มันขยับไม่หนีจากเดิมมากหรอกแต่แค่เราปรุงแต่งให้มันกระชับไวขึ้น
อ๋อให้มันให้มัน ให้มันเนียนขึ้น
ใช่
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปดูช่างเครื่องไงช่างเครื่องว่าไงรันที่สองครับ ได้ยินผมไหม รันที่สอง เดี๋ยววันนี้ได้กี่ตัวเนี่ย
ขอยี่สิบสองพอแล้วตอน
ยี่สิบสองพอแล้วอ่ะ
เออ
แต่ขอเนียนๆใช่ไหมตอนนี้กำลังแก้ตรงห้าพันรอบอยู่
แต่ขอเนียนๆใช่
สะดุดใช่ไหม
เอารอบกระดุดหนา
เครื่องจะพังก่อนไหม
คิดว่าทำเหนียวอยู่
โอ้ยแม่มึงแน่นอนว่ะ นะครับนะครับเดี๋ยวกำลังเคลียร์อยู่ตอนที่ห้าพันรอบครับ มันยังพับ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 นิดหน่อยแต่ปลายโอเคครับ แม่งและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นผมไปเตะปลั๊กหลุดเย็ดเป็ด เขาต้องคาลิเบตเครื่องใหม่เลย กูคิดว่าแรงม้ามาแล้ว ตายตาย มาเดี๋ยวผมอธิบายให้ดูครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับว่ากราฟเป็นยังไงครับ อันนี้ครับคือ run หนึ่ง run สอง run สามนะครับอย่างงี้ อันนี้ max power นี่คือม้านะครับแรงม้า ยี่สิบเอ็ด run ที่หนึ่งยี่สิบเอ็ดจุดเก้า
อันหนึ่งน่าจะ
น่าจะเหวอเอ๋ออยู่ run หนึ่งน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับยี่สิบ ก็ใช้รอบประมาณ เก้าพัน เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด รอบนะครับ นะครับนี่ก็คือกราฟกราฟ กราฟรอบ
โลมันก็มาอยู่นี่
อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ครับ
รอรอเครื่องเย็น
จูนรอเครื่องเย็น อันนี้จะเป็น run run ประมาณไหน run สุดท้ายยัง
ก็เกือบเกือบแล้วประมาณร้านสุดท้ายครับ
เกือบแล้วยังตอนนี้ประมาณประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ช่วงหัวคันเร่งไม่อยากแก้เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราไปเจอถนนจริงแล้วมันจะติดบางไป
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าอยากได้ อยากไม่อยากแก้ให้เสียอาการก็ เจ้าของรถต้องขับลากๆหน่อย ลากให้มันถึงช่วงการใช้งานมันไม่ใช่แบบว่าเกียร์สามลอยๆอยู่แล้วแบบบิดส่งเงี้ยต้องต้องลากๆมา
มันก็สะอึกได้ อ่าเรามาดูรันนี้ครับไปครับ
ไม่เดินรอบ
อันนี้ก็เวลาประมาณตีห้าแล้วครับ อ่าโหจูนข้ามคืนกันไปเลย เป็นไงช่างเครื่องพอใจไหม
พอใจครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เท่าไหร่นะตอนนี้แรงม้าแรงม้าจาก รันแรก
ตอนแรกยี่สิบตัว
อืม
เพิ่มมาตัวกว่า
เพิ่มมาตัวขวานี่ก็ถือว่าเยอะนะ มอไซค์เยอะไหม
เยอะครับ
เยอะนะ หนึ่งแรงม้านี่ไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหแม่งม้าตวงอ่ะคิดดูดิม้าตวงอ่ะเยอะปะล่ะ อันนี้ตอนนี้ก็ torque torque เท่าไหร่
พอขึ้นมา
สิบแปด
สองตัวประมาณ
<laughs> ขึ้นมาสองตัว
อ่าแต่เราเปิดรอบขึ้นนะครับเดี๋ยวเราลองให้น้อง ไปลองสักรอบหนึ่ง ว่าเป็นยังไง
ยังไม่กล้าขี่เลย
ทำไมอ่ะ
ช่วงล่างยังไม่ดี
ช่วงล่างไม่ดีเลยเช็ค gazi มึงดูดิ
ยังต้องต้องมา ไม่ไม่ไม่ข้างหน้าดิต้องไปเซ็ตโชคใหม่
อ๋อ
ต้องเซ็ตให้แข็งกว่านี้
อืมพอใจไหมครับ ชวนจูน
ก็ ประมาณประมาณหนึ่งครับ
เดี๋ยวลองให้น้องไปลองอ่ะนะ
ใช่
อ่าโอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับคลิป
เราผมกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวจะไปตักบาตรแล้วครับประมาณตีห้าตอนนี้ เจอคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ไดโน่ฝากไดโน่ลองกล้องหน่อยครับ
สวัสดีครับก็ฝากด้วยครับกล้อง Automotive ครับหลักๆก็เป็น remap Honda นะครับตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบเลยจนถึงประมาณหกห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเดี๋ยวนี้จะเน้น ซี อาร์ เอฟ ซะส่วนใหญ่นะครับ
อืมเดี๋ยวนี้เล่น ซี อาร์ เอฟ นะครับปุ้งปังปุ้งปังของผมอะปุ้งปังปุ้งปังเมื่อก่อน
จนคน
ดีครับดีครับน้องก็นิสัยดีครับก็
คนที่ซื้อต่อต้องมาแบบ พี่เอาออกหน่อย
พี่เอาออกหน่อยเพราะอะไร
ใช่ไปอยู่ป่าไม่ได้เลยปุ้งปังอย่างเดียว
ไม่ได้บปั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 บอ่าแต่ผมชอบไงครับน้องก็จูนตามใจก็คือมีอะไรเข้ามาครับแล้วก็มีอะไรก็คุยง่ายครับ ก็ฝากด้วยครับ
เดี๋ยวไปลอง
ครับผม